สวัสดีครับ ว่างก็เที่ยว Channel นะครับ วันนี้มีโอกาสมาได้ สัมมนากับกลุ่มสวแล้วไงนะครับ ที่น้ำตกเขาสิบห้าชั้นนะ ตอนนี้ที่เห็นเห็นรถตู้สามคัน รถเก๋งอีก เกือบสิบคันแล้วรวมๆแล้ว คันนี้ก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยนี่มาจากสารภีเชียงใหม่นะครับ ส่วน คันแดงนั้นจันทบุรีนะฮะ ส่วนคันสุดท้ายเป็นของประธานกลุ่มนะครับ คุณลุงหุยมาจากปทุม ครับตอนนี้เป็น พี่พี่สวทั้งหลาย ที่เริ่ม ดำเนินการ
ส้มตำเสร็จแล้วนะคะ ชิมกันก่อนได้นะ
การนี่ครับผม สวัสดีครับพี่มาจากไหนกันบ้างครับเนี่ย
มาจากสมุทรปราการ
สมุทรปราการนะครับ แล้วพี่ผู้ชายมาเหมามาด้วยกันคันเดียวกันนะคันเดียวกันนะครับ โอเคครับผม อันนี้มีอาหารแล้วนะฮะผัดไทย หนึ่งอย่างส้มตำก็เสร็จแล้วนะครับ
คนเดียวไม่สนุกหรอกต้องกินหลายๆคน
อ่าไม่เป็นไรทานเรื่อยๆไปก่อนได้
ต้อง
เสร็จแล้วนะคะส้มตำเราชิมกันก่อน
มาคุณเพชรส้มตำมา โอเคครับ
จานเก็บ
อันนี้แม่ครัวมาจากจันทบุรีสองคน ส้มตำอร่อยอร่อย วันนี้ลุงวิทย์ป้าเกียว
นี่ไงสุราข้าวหอมบักสอง
โอ้โห สุดยอดสุดยอด โอเคนะครับ อันนี้ส้มตำนะฮะส้มตำจาก
น้ำตัวเองอยู่ไหนเมื่อกี้ น้ำขวดขวดน้ำเมื่อกี้
อ่ะคุณเพชรมารับทีครับผม
โอ้โอ้โอ้ค่ะ
มังวันมังวัน เชิญเลยครับผม
น้ำใส่ปลาร้า
อ๋อวันนี้วันนี้หลายช่องนะครับ ประชันแข่งขันกันถ่ายทอดสดกันใหญ่เลย ไม่รู้ช่องไหนและช่องไหนมั่ง มาถึงนี่ฟ้าไม่ทันเลย อ่ะ
วัฒนศักดิ์นะครับ วันนี้แม่บ้านก็จัดเต็มมาเลยครับ ตามต่างๆนานานะครับ
อือหือ
ตำจริงตำจังมากเลยนะคะ
เอ้านั่นดูสิอะไรนะ
ไม่อร่อยแต่เอาท่าทางไว้ก่อน
อะไรนะ ลุงวิทย์ป้าเกียวป่ะ
ป้าแฮปปี้
อะไรนะ ส้มตำปูปลาร้าอร่อยอร่อย ยังไม่ทันได้ลงมือทำเลยบอก
เลียนแบบเลียนแบบลุงวิทย์ป้าเกียวซะแล้ว
พี่ดูท่าเด็ดถั่วซะก่อนค่ะ
ล้างมือหรือยังครับเนี่ย
ท่าทางไว้ก่อน
ล้างมือหรือยังครับเนี่ย
เรียบร้อยมาแล้วค่ะ แอลกอฮอล์ก็ฉีดเรียบร้อยไม่ต้องกลัวค่ะ
เห็นไปเข้าห้องน้ำมาแมบแมบ ส่วนทางนี้นะครับ เป็นอะไรบ้างครับ พี่ฝ้ายมีอะไรบ้างครับ
ลาบหมูค่ะ
ราบหมูจากปทุม ส่วนทางนู้นพี่อะไรนะ
พี่แอลค่ะ
พี่แอล
เชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่เจ้า สารพีเจ้า ดูซะก่อนดูซะก่อนว่าอะไรบ้างครับเนี่ย หั่นผัก
อยู่นู่นค่ะ
อันนั้นอันนู้นมาแล้ว ครับผม อ้าวนู่นอีกท่านหนึ่ง
หมูอบสมุนไพร ไปถ่ายหมูอบสมุนไพร ของเชียงใหม่
สวัสดีครับพี่สากล
ครับ
อ้าววันนี้อะไรครับเนี่ย
หมูขมิ้นครับ
หมูขมิ้นอันนี้เป็นอาหารทาง
ครับ ทางเหนือครับ
ทางเหนือนะพี่เนาะ
ครับ
พี่มาจาก
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่เชียงใหม่โอเค ปรากฏว่ามาตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อวานนะครับ
ครับ
ยังไม่ได้นอนเลยครับ
เดี๋ยวนอนได้เลยพี่แต่กินยาดองของผมก่อนนะก่อนนอน
ปลาร้าปลาแดกนัวนัว
อืม
สอง
นัวขนาด
หนึ่งคืนหนึ่งวัน
ต้องต้องระวังนิดนึงนะพี่เนาะครับผม ให้ดูบรรยากาศรอบๆของอุทยาน เขาสิบห้าชั้นกันนะครับ
โอ้ยแสงสวยบรรยากาศดีดูสวยเลย
กำลังดีเลยกำลังดีเลยครับเนี่ย
สวยเลยค่ะ
ติดน้ำ เดี๋ยวอาหารไม่พอก็เอาเบ็ดมาตกปลาได้เลยเนี่ย
มันปลาตัวเล็กทอดกรอบเลยใช่ไหม
<laughs> ทอดกรอบครับผมเป็นอะไรนะแกงสับนก
<laughs> ใช่ ใช่แกงสับนกแต่ทอดกรอบเนี่ยโอ้โหน้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยกำลังอร่อย
ขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันเนาะเรียกพี่ดีกว่าเนาะมันเดี๋ยวมันจะห่างกันไปมากเกินไปนะ
ค่ะได้ค่ะ อ๋อได้
ลองลองลองทานสละสุมารีพันนี้เขาอร่อยนะเขาดังลองดูทีแรกว่าจะแกะมาให้อะกลัวว่าบางคนจะมีความรู้สึกไม่ดีว่าเราเอามือไปแกะไง
ไม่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 เกี่ยวแต่แต่แบบมันสวยนะ
ครับผม สวยสวย
มันสวย
ครับผมลองลองทานดูครับ
ค่ะ
แต่ที่ที่บอกให้ไอก็แบบเดียวกันแต่มันกำลังลดราคาไง
เดี๋ยวมีครกที่ไม่ใส่
ไม่ใส่ไม่ใส่ลา
ไม่ล้าอ้าว ไม่เอามาฉะ
อ้าว
โอเค
เจ๊เหมียว
จ้า
ลูกค้าสั่งแบบไม่ต้องใส่ปลาร้านะจ๊ะ
อ๋อได้ค่ะได้ได้เลยค่ะ
ด่วนเลยด่วนเลยเดี๋ยวลูกค้าโมโหนะ
ค่ะค่ะรอแป๊บนะคะ
ลูกค้าโมโหหรือคนตำจะโมโห <laughs> สวัสดีครับท่านประธานครับวันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ครับ สวัสดีครับ ก็ ลาบครับเป็นลาบหมู
ราบอ๋อแสดงว่าผมก็โชคดีดีวันนี้มีลาบเนี่ยอ๋อ
ครับ ครับครับก็วันนี้วันนี้ทุกคนจะมีลาบนะครับ
มีลาบนะ
ครับ
คนละพันใช่ไหมหรือไง
<laughs>
<laughs> มีราบมีราบวันนี้มีราบ
ครับ
โอ้ เป็นไงเป็นไงดูซิดูซิ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
แซ่บแซ่บ ขอน้ำปลาหน่อย
นี่ประธานกลุ่มเรา ไม่ใช่ว่ามีฝีมือด้านอื่นนะกับข้าวก็มีด้วยเห็นไหม
ครับเรื่องลาบไว้ใจผมครับ
เรื่องราวอะไรผม นี่รถก็ทำเองนะครับ
เห็นเห็นเอาแมสมาไม่เห็นเอาแมสมาใส่
โอ้ใส่หายใจไม่ออก
เอ้ยไม่ใช่ไอเนี่ยไอเอี้ยมอ่ะ
นี่ครับเป็นรถท่านประธานกลุ่มของเราเป็นไงกระจุบกระจิกเล็กๆน้อยๆแต่ขึ้นเขาบอกว่าไอ้ที่ติดๆไว้มันหลุดหมดเลย <laughs> สวยงามสวยงามสวยงามมากสวยงามมาก นี่มาดามฝ้ายมาดามฝ้ายอืม อืมเป็นไงครับ ชิมแล้วเป็นไงรสชาติ
นัว
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยไป
โอเค เบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายทำ
อย่าไปแย่ง ไปไปแย่งสโลแกนป้าเกียวไม่ได้
ช่วง ช่วงพิธีการอีกสักช่วงหนึ่งนะครับเป็นช่วงแจกของ
ครับ ครับ
ที่ระลึกของกลุ่ม
กลุ่มสว
สติกเกอร์ กลุ่มสวโอเคครับผมสวัสดี
อ่า วันนี้นัดกินข้าวเปิดตัวกันที่นี่
เปิดตัวกันที่นี่ เป็นนี้เป็นการ พบปะสังสรรค์กันเป็นครั้งแรกของกลุ่มสว ที่อุทยานเขา สิบห้าชั้น
สิบห้าชั้น
นี่ครับ มี
อาการแต่งแล้วมาเลยลุงสกล
องครักษ์ มีองครักษ์มากางเต็นท์คอยไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่งจานแล้วมาเลย
คนข้างๆที่ที่จะนี่ ที่ วัยก็ไม่มาหรอกคะ คนที่ที่เขากางเต็นท์ที่